สวัสดีครับคุณต้า
สวัสดีครับคุณแน็ก
เอ่อ คุณพูดไม่ขยับหัวครับ
เนี่ยครับผมทำหน้าล็อกแล้วครับ <laughs>
อ๋อ โอเค เอ่อ เราจะมาให้ทุกคนดูว่า โปรเจกต์วันนี้นะครับ เราจะมาดูเกี่ยวกับ เอ่อ ชีวิตการเป็นอยู่ของใน เอ่อ เกาะนี้นะครับ ก็เริ่มจากวิธีแรกเลยแล้วกัน ไป
อ่าก่อนนี้สวยงามมากเลยนะครับ
โอเค ตั้งแต่เมื่อเมื่อวานก่อน เราได้ขี่เรือมายังเกาะบิ๊กแลนด์
บิ๊กแลนด์
เราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างในเกาะนี้ เราก็เลยเดินไปทั่วๆ
ในก่อนนี้มันมีอะไรบ้างครับ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรอีกไหม
ไม่น่ามีแล้วนะ
เอ้ยคุณต้า เรามาอยู่ในเกาะนี้เราจะทำไงดีอะ
ครับ ดำรงชีวิตอาศัยอยู่ survival นะครับ
อ้าวเหรอ
นะครับ
แล้วทำไมตัวเรามาเต้นอย่างนี้
<laughs>
โอเค โอ้ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย มึนมึนเพิ่งขับเรือมา โอ้ย เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าป่ะ
อืมในเกาะนี้มันมีอะไรกินบ้างครับต้องไปดูกัน
ไปดูกัน
นะ
เราก็กำลังเดินทางไปหาของกิน โอ้ ไม่มีอะไรกินเลยนะ นี่
โอ้ยนั่นน่ะมันในป่านี่นะ
กูก็ดูดีแม่งเกาะอะไรไม่รู้
ก็อะไรวะเนี่ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดินมานับเป็นปี เฮ้ย ไม่ถึง
เฮ้ยนั่นมันทีวีนี่นะ
นี่อะไรวะ เดี๋ยวนะ อู้ มันอ่านว่าอะไรเนี่ย
อ่าอ่า
นี่มันทีวีอ่ะเนี่ย มันอ่านว่าอะไรเนี่ย
สามร้อยหกสิบองศาใช่ไหม
Not lie this match was commit into เอ่อ แมปนี้เสร็จเมื่อ สองเดือนที่ผ่านมาแล้ว โดย เอ่อ แจ็คเพอร์สัน เอ่อ แล้วก็อะไรเนี่ย
แจ็คเพอร์สัน
แมปนี้เหรอ แน่จริงเหรอ แน่ใจนะว่าสร้างเองอ่ะ โอ้โห ตายละ โอ้ย หิวหิว
โอ้
ไปดีกว่า
หิวหิวหิวโอ้
โอ้ย ก็
นี่
มัน มัน ไม่ มันไม่น่ามีอะไร
เรามาหลงในเกาะนี้ได้ไงเนี่ยนี่มัน
เดินมาก็นานแล้วนะ ทำไมไม่เจอวะ
<laughs> ไม่เจอเลยว่ะ
อุ้ย เออ เฮ้ย ตามมานี่เร็วๆ โอ้ยต้าเราเจออะไรด้วยแหละ ตามมานี่เร็ว ต้ายังสวยเลยต้า อ้าวต้าเอ้ยต้าตาไปไหนวะ มา โอ้ยกูจะไปตามต้าเจอก็ค่อนข้างเหนื่อย เฮ้ยต้าเฮ้ย
เฮ้ย เอาเฮ้ย
โอ้ต้าเยี่ยวโอ้
ไหน
โหยตายละ
ตายแล้วในน้ำในน้ำมันด้วย
โอ้ขึ้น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  โอ้โหโห นี่ท่าว่ายน้ำใช่ไหม
<laughs> ถ้าไว้น้ำผมเองครับ ลอง
ต้า
ครับ
มึงอยากเจอดีอ่ะ
ไม่อยากครับ
ทำไมถึงไม่อยาก
เพราะว่าไม่อยากตายเลยครับ
มึงอยากเจอไหมต้า โอ้
เฮ้ย
โอ้ไอ้เหี้ยไม่ไป
แจ็คนี่มึงถ่ายอยู่ไหมเนี่ย
ต้า ไม่ไหวแล้ว
<laughs>
เฮ้ยยูฮู ต้ากูรู้แล้วทำไมมึงไม่ไปไป
ไอ้
เฮ้ยจงไปดิ สล็อต มานี่
โอ้ยเหี้ยวางหมดแล้ว
กราบขอบคุณเอ่อท่านที่ฟังดูเรานะครับใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เอ่อเราจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
ที่
ซึ่ง
เราครับ
เอ่อละครนี้อาจจะดูแบบว่ากากๆนะฮะ แต่กูจะเข้า
โอ้ เออมึงฆ่า
โอเคบายครับสวัสดีครับเอ้ยไม่บายเดี๋ยวเราจะไปเล่นหาอะไรเล่นกันดีกว่าป่ะ
ไป